มีคุณครูหลายท่านสงสัยและส่งคำถามเข้ามาถามว่ารูปแบบในการสอบทั้ง สาม แบบในเว็บไซต์ Socrative มีลักษณะเด่นแตกต่างกันยังไง ไปหาคำตอบพร้อมๆกันในคลิปนี้ครับ Socrative เว็บไซต์ดีๆ ที่อยากให้ครูทั่วจักรวาลได้รู้จักและนำไปใช้ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TeachDent Share ครับ ในช่วงของการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ นอกจากเรียนแล้ว เราก็จะต้องมีการวัดและประเมินผลด้วย เพื่อที่จะนำข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาปรับปรุงการเรียนการสอนนะครับ คุณครูหลายท่านก็ได้ใช้เครื่องมือแตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็น Socrative ไม่ว่าจะเป็น Google Form ไม่ว่าจะเป็น ClassTime ไม่ว่าจะเป็น Edmodo แต่มีคำถามหนึ่งครับที่ถูกถามเข้ามาบ่อยมากๆว่า Socrative เนี่ยรูปแบบในการสอบทั้ง สาม แบบเนี่ยมีข้อแตกต่างกันยังไงนะครับ ก็เลยอยากจะทำคลิปวิดีโอนี้ออกมาเพื่อที่จะให้คุณครูเนี่ยได้ลองมาดูนะครับ แล้วก็ลองตัดสินใจดูว่าแต่ละแบบเนี่ยจะนำไปใช้ในช่วงของการเรียนการสอนได้ยังไง อาจจะไม่เป็นการทดสอบครั้งเดียวในตอนปลายภาคหรือว่าตอนกลางภาค เราสามารถที่จะนำ Socrative เนี่ยไปใช้ประเมินผลระหว่างเรียนรู้ได้ด้วย เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าทั้ง สาม แบบเนี่ยแตกต่างกันยังไงเพื่อให้คุณครูเนี่ยได้เลือกใช้กันอย่างเหมาะสมนะครับ ก่อนจะไปดูฝากกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแบบแรกกันเลยครับ โอเคครับ ก่อนจะไปเรียนรู้ในแต่ละแบบนะครับ ขอเกริ่นนำนิดนึงว่าในคลิปนี้เนี่ยจะไม่ได้เรียนรู้ถึงวิธีการสมัครการสร้างนะครับ แล้วก็ไม่ได้อธิบายซ้ำถึงการนำไปใช้ด้วย ถ้าคุณครูอยากเรียนรู้นะครับ ก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของ TeachDent Share ได้นะครับ ตรงนั้นเนี่ยจะมีการสมัครด้วย มีการสร้างด้วย มีการนำไปใช้ด้วย มีเกมด้วย ค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆเลยนะครับผม ยังไงก็ลองย้อนกลับไปดูก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยครับ ผมก็เข้าระบบมาเรียบร้อยแล้ว สร้างข้อสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ไปที่เมนู Quiz นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็เลือกแบบทดสอบที่ต้องการ ในที่นี้ผมเลือกเป็น ที ดี เอส นะครับ แล้วกด next แน่นอนครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะมาทดลองในส่วนของ Instant Feedback นะครับ กดคลิกเข้าไป แล้วก็ตรงนี้นะครับ ผมจะเปิด Shuffle Question แล้วก็ Shuffle Answer ด้วย ให้มีการสุ่มนะครับ ทั้งคำถามคำตอบนะครับ แล้วก็ให้มีการโชว์คะแนนด้วยก็แล้วกันนะครับ เปิดไว้หมดเลยนะครับ ยกเว้นอันข้างล่าง เปิดไม่ได้ เพราะว่าเป็นแบบฟรีๆนะครับ หลังจากนั้นกดไปที่ปุ่ม Start ครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นในฝั่งของคุณครูนะครับ หลังจากนั้นนะครับ นักเรียนก็จะเข้าโดยการใส่ชื่อเล่นตัวเองนะครับ เข้ามานะครับ แล้วกดดัน อันนี้เป็นฝั่งของนักเรียนนะครับ โอเคครับ ในแบบที่หนึ่งนะครับ แบบ instant feedback นั่นคือแบบที่เจอข้อคำถามทีละข้อ ทำเสร็จทีละข้อ แล้วถึงจะไปข้อต่อไปนะครับ ซึ่งตอนนี้มีอยู่หกข้อ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ผมขออนุญาตกดเลือกเลยโดยที่ไม่ดูข้อถูกข้อผิดนะครับ กด เลือกคำตอบที่ต้องการแล้วก็กด submit answer นะครับ ถ้าเกิดเรานะครับมีการเปิดเอาไว้ว่าถูกหรือผิดไหมเนี่ย ก็จะขึ้นมาในลักษณะแบบนี้เลยว่าข้อนี้นะครับตอบผิดแล้วข้อที่ถูกคือข้อไหนนะครับ โอเค พอตอบเสร็จแบบนี้แล้วนะครับ ถึงจะขยับไปข้อต่อไปครับ โอเค ขออนุญาตตอบนะครับ อ่า โอเคนะครับ ในลักษณะแบบนี้ถ้าเกิดถูกก็จะขึ้น correct นะครับ แล้วก็บอกว่า เออ ตอบถูกนะนะครับ ข้อที่ถูกต้อง correct answer คืออะไร เพราะฉะนั้นสรุปนะครับว่าแบบ instant feedback เนี่ย คือแบบที่ ทำไปทีละข้อ ทำเสร็จหนึ่งข้อถึงจะไปข้อที่สอง ทำเสร็จข้อที่หนึ่งถึงจะไปข้อที่สอง ทำเสร็จข้อที่สองถึงจะไปข้อที่สาม ข้ามข้อไม่ได้ ต้องทำไปทีละข้อนะครับ ต่อไปไปดูแบบที่สองกันครับ โอเคครับ ต่อไปเป็นแบบที่สองนะครับ นั่นก็คือแบบที่ชื่อว่า Open Navigation หลายๆท่านอาจจะเดาได้แล้วนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ผมจะกดหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นตรงนี้จะเลือกเหมือนเดิมนะครับ เปิดเอาไว้หมดเลยนะครับ แล้วก็กด Start อันนี้เป็นในฝั่งของคุณครูนะครับ ต่อไปไปดูฝั่งของนักเรียนกันนะครับ นักเรียนก็จะใส่ชื่อลงไปนะครับ แล้วก็กดดันนะครับ ข้อแตกต่างเลยนะครับ ระหว่าง Instant Feedback กับ Open Navigation Instant Feedback เนี่ยครับ ต้องไปทีละข้อ แต่ Open Navigation เนี่ย ทุกท่านจะเห็นว่ามีแท็บข้างล่าง ซึ่งสามารถกดข้ามข้อได้ อยากทำข้อไหนก่อนก็ได้นะครับ อย่างเช่นเด็กๆอ่านข้อหนึ่งแล้วเฮ้ย อะไรเนี่ย งง ไม่เข้าใจนะครับ ไม่เคยเห็นเลย คุณครูไม่เคยสอนเลย ขอข้ามไปข้อที่สองก่อนได้ไหม ข้อที่สอง ดูยากจัง ข้ามไปข้อที่หกก่อนได้ไหม ลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเด็กๆทำครบแล้วนะครับ สมมติว่าทำครบแล้วเนาะ ผมก็จะลองกดดูนะครับ อ่า สมมุติว่าทำครบ ทำครบแล้วเนี่ย เด็กๆก็จะต้องกดไปที่ปุ่ม finish นะครับ เพื่อเป็นการยืนยัน เพื่อเป็นการยืนยันการส่งแบบทดสอบให้กับคุณครูนะครับ ถ้าไม่กดเนี่ย ข้อสอบหรือว่าคะแนนเนี่ยจะไปไม่ถึงคุณครู ซึ่งแตกต่างกับแบบแรกนะครับ แบบแรกเนี่ยคือกดส่งไปทีละข้อ ทีละข้อ ทีละข้อ แต่แบบนี้เนี่ยสามารถข้ามข้อกลับไปกลับมาได้ โดยที่เลือกตัวเลขข้อด้านล่างนั่นเองนะครับ พอกดเสร็จแล้วก็กด finish แล้วก็กดตอบ yes นะครับ ในลักษณะแบบนี้ก็ถึงจะขึ้นเป็นคะแนนมาแล้วก็เปอร์เซ็นต์มา ให้เห็นแบบนี้ครับผม นี่ก็คือแบบ Open Navigation นั่นก็คือการเปิดตัวเลขข้อให้เลือกข้อได้ ข้ามข้อได้นั่นเองครับ ต่อไปไปดูแบบสุดท้ายกันครับ แบบสุดท้ายเป็นอีกแบบหนึ่งครับที่ผมคิดว่าค่อนข้างเจ๋งมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือ แบบที่สาม Teacher Pace นะครับ เรามาดูข้อแตกต่างนะครับ แล้วก็มาดูลักษณะเด่นของแบบที่สามนะครับ กดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เปิดเอาไว้ในแบบเดิมนะครับ กด Start นะครับ สังเกตดูนะครับว่าข้อนี้เนี่ยคำว่า Shuffle Question เนี่ยจะถูกปิดเอาไว้ไม่สามารถเปิดได้ ทำไมเปิดไม่ได้ก็เพราะว่านะครับ ลองดูนะครับกด Start อันนี้เป็นในฝั่งของคุณครูนะครับ จากเดิมนะครับที่คุณครูจะเห็นนะครับว่านักเรียนแต่ละคนตอบอะไรนะครับ ข้อไหนบ้างตอบถูกตอบผิด แต่พอเป็นแบบ Teacher Pace นะครับ จะขึ้นในลักษณะแบบนี้ นะครับ ขึ้นเป็นข้อที่หนึ่ง แล้วฝั่งของนักเรียนเนี่ยนะครับอ่าขออนุญาตใส่ชื่อนะครับ ใส่ชื่อ แล้วกดดัน นะครับ หลังจากนั้นนะครับ นักเรียนก็จะเลือกคำตอบนะครับ เลือกคำตอบปุ๊บ และเมื่อนักเรียนเลือกคำตอบแล้วนะครับ จะปรากฏตัวเลขให้ครูเห็นด้วยว่านะครับ ตอบเข้ามาแล้วกี่คน นะครับ ตอบเข้ามาแล้วกี่คน ถ้าคุณครูกดคำว่า show result เนี่ย ก็จะเห็นผลคะแนนแบบ real time เลยว่า ตอบถูกกี่เปอร์เซ็นต์ ตอบผิดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ในลักษณะแบบนี้ และเมื่อนักเรียนตอบเสร็จแล้วเนี่ย หลังจากที่ตอบเสร็จแล้วกดโอเคเนี่ย จะไปข้อต่อไปไม่ได้นะครับ ต้องให้คุณครูเนี่ยพาไปทีละข้อ เหมือนคุณครูเนี่ยพาเดินไปทีละขั้น ทีละข้อนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่น พอจบข้อนี้แล้วนะครับ คุณครูเห็นว่านักเรียนตอบครบแล้ว เออ นะ อันนี้เป็นการประเมินผลระหว่างเรียนรู้เนาะ เราจะทำไปพร้อมๆกันนะครับ คุณครูก็จะไปข้อที่สอง หลังจากที่คุณครูกดไปข้อที่สองครับ หน้าจอของนักเรียนก็จะเปลี่ยนไปในลักษณะแบบนี้ นะครับ หน้าจอของนักเรียนก็จะเปลี่ยนไป ในลักษณะแบบนี้นะครับ กดปุ๊บนะครับ ถ้าเกิดถูกก็จะขึ้นบอกเลยแล้วกดโอเคนะครับ คุณครูกดดูนะครับ ก็จะเห็นว่ามีนักเรียนตอบถูก นะครับ ในลักษณะแบบนี้ แล้วถึงจะกดไปข้อที่สาม นะครับ หน้าจอของนักเรียนก็ถึงจะเปลี่ยนเป็นข้อที่สาม เพราะฉะนั้นนะครับ แบบที่สามก็คือแบบไปทีละข้อ โดยที่มีคุณครูคอยกำกับนั่นเองครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปวิดีโอนี้นะครับ เป็นยังไงครับวันนี้ได้เรียนรู้เกี่ยวกับรูปแบบทั้งสามแบบในการทดสอบในเว็บไซต์ Socrative ผมเชื่อมั่นว่าคุณครูแต่ละท่านน่าจะเลือกนำไปใช้ได้อย่างเหมาะสมกับสถานการณ์และความต้องการของตนเองนะครับ ใครเห็นว่าคลิปนี้ดีเป็นประโยชน์ได้โปรดอย่าเก็บไว้ดูคนเดียวครับ กดแชร์ด้วย กดไลค์ด้วย แล้วก็ส่งต่อคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆที่รู้จักอย่างน้อยหนึ่งคนนะครับ และที่สำคัญครับเหมือนเช่นเคยเป็นกำลังใจให้กับ TeachdENT Share ง่ายๆครับ เพียงแค่กด ติดตาม กด Subscribe ถ้าไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของ TeachDent Share ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ การแบ่งปันทำให้โลกน่าอยู่ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมาก หวังว่าจะมีความสุขและได้ประโยชน์จากการมาเรียนรู้ร่วมกันนะครับ ดูจบแล้ว สาม วิธี อย่าลืมเลือกนำไปลองด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านมาก สวีดัส สวัสดีครับ